สวัสดีครับ พบกันกับ Crypto Technical นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เป็นแผนในการเทรดประจำวันที่ 30 เมษายน 2565 พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับในส่วนของตัวกาล่าเนี่ยนะครับ เมื่อคืนเนี่ยนะฮะ มันก็ได้หลุดแนวรับนะครับที่5บาท56นะครับ แล้วก็ ของ usdt เนี่ยนะครับ หลุดแนวรับในส่วนของ 0.16111 ดอลลาร์นะครับผมเมื่อคืนเนี่ยผมก็แจ้งเตือนไว้ใน Facebook นะครับเป็น Facebook Page นะครับ Crypto Technical นะครับผม ก็ได้โพสต์ไว้เมื่อคืนนะครับ คือมัน จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีการ เทสลงมาแล้วนะครับนะฮะแล้วก็กลับขึ้นไปแล้วกลับ นะฮะ ลงมาใหม่นะครับผม break out ลงไปได้นะครับสำเร็จ นะครับ นี่ฮะ ก็ เนี่ยครับ คือ <coughs> โพสต์ไว้เนี่ยนะฮะคือต้องการที่จะบอกว่า นะครับตอนนี้เนี่ย นะฮะ คือใครที่ถือมาตั้งแต่5บาทนะครับ5บาท5บาท22นะครับผมก็คงจะต้อง หนาวๆร้อนๆกันบ้างแล้วล่ะนะครับแต่คือณตอนนี้ทำไม นะครับราคาณปัจจุบันเนี่ยนะครับตัวกาล่านะครับ กาล่า thb นะครับผมไปอยู่ที่5บาท40นะฮะ ปรับตัวลดลงมา 6% กว่า 0.24% นะครับ ในส่วนของ ตัว กาล่าฝั่ง thb เนี่ยนะครับก็ ร่วงมาด้วยเช่นกันนะครับผม ร่วงมาด้วยเช่นกันตอนนี้ทะลุ นะครับสิ่งที่ทำได้เนี่ยตอนนี้นะครับ นะฮะคือ เราก็ต้องมาดูซิว่านะครับ มันจะหลุดไปที่5บาท5บาท52ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า เรามี แนวรับนะครับอยู่ที่5บาท52อีกตัวหนึ่ง ประมาณนั้นนะครับ52 54ประมาณนั้น นะครับ นะคือถ้านะครับ ยังสามารถหลุดได้อีกก็คือยาวเลยทีนี้ นะครับ หลุดยาวนะครับ นะหลุดยาว ในส่วนของ thb เนี่ย กราฟเนี่ยผมจะดูไม่ได้ละผมจะต้องไปดูในส่วนของฝั่ง usdt แล้วมาเทียบราคาเป็นไทยบาทเอานะครับ นะฮะ ถ้าของตัว usdt เนี่ยนะครับ นะฮะณตอนนี้มันโทษทีนะครับมันหลุดมาแล้ว นะครับมันหลุดกรอบ มันหลุดกรอบมาแล้วนะครับ นะฮะ ต่ำสุดเท่าไหร่ 0.15560 นะครับ ตีซะว่า33 บาทมันก็จริงๆแล้วมันต่ำกว่า ทางฝั่ง thb มาแล้วนะครับก็คือ นะฮะจุดต่ำสุดนะครับของตัวกรอบแนวรับเนี่ยอยู่ที่ 0.15560 นะครับนะเทียบเป็น ราคาไทยบาทก็อยู่ประมาณ 5.13 บาท ก็น้อยกว่าทางฝั่ง thb นะครับผม แล้วถามว่ามันยังลงต่อไหมแน่นอนนะครับคือโมเมนตัมทุกอย่างมันยังชัดเจนเหลือเกินนะครับ ในคลิปของซิลแล้วก็คลิปของ IOST ที่ผมได้วิเคราะห์ดูนะครับนะผมก็จะไปดูในส่วนของ Time Frame Week ด้วยนะครับนะฮะ เป็นไงครับ ชัดเจน นะฮะในส่วนของ RSI นะครับก็ยังมีทิศทางพุ่งลงอยู่นะครับประกอบกับตัว SMA 16 โทษทีนะฮะ SMA 14 ครับผมก็ยังมีทิศทาง ลงอีกนะครับนะฮะเช่นเดียวกับ Awesome Oscillator นะครับที่มีทิศทางลงนะครับสถานะเป็นสีแดงนะครับและนะครับกำลังจะนะครับ ตัดกับ ตัว SMA 14 นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่มันลู่ตัดเข้าหา SMA 14 เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ confirm เลยว่า มันยังไงก็ลงต่อนะครับยังไงก็ลงต่อ พักใหญ่ๆเลยล่ะ นะครับ และแน่นอนนะครับว่านะฮะที่เราเคยคุยกันไว้เนี่ยเราบอกว่านะครับ นะเรามีแนวรับเนี่ย ประมาณ3ชั้น นะครับณตอนนี้นะครับในกรอบโซนสีส้มเนี่ยมันทะลุมาละ มันทะลุมันเรกออกมาได้แล้ว สักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วมันก็กลับขึ้นไป นะครับ นะแนวรับจุดที่2เนี่ยก็คือในส่วนของ 0.14729 นะครับต่ำสุดอยู่ที่ 0.10545 นะครับ ถ้าอยู่ในราคา ในกรอบเนี้ยราคาเท่าไหร่เนี่ย นะครับเดี๋ยวผมคำนวณดูก่อนนะครับ 0.14729 นะครับ ก็สูงสุดจะอยู่ที่นะครับตรงนี้นะฮะจะอยู่ที่ 4.86 บาท นะครับ 0.10545 นะครับ อันนี้ผมเทียบ33 บาทนะครับ33 บาทต่อ1ดอลลาร์จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้อง อาจจะเป็น34หรือเปล่าครับผมนะฮะแล้วก็ทศนิยมจะต้องนั่น นะครับราคาต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่3.47 บาท ประมาณนั้นนะครับผม ซึ่ง ก็ถือว่าถ้าเกิดสามารถที่จะทะลุลงไปได้เนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับเยอะพอสมควรนะฮะสังเกตดูดีๆนะครับนะฮะ เชื่อว่าจะต้อง ยังไงก็ต้องลงต่อนะครับเพราะว่าทำไมฮะคือโลเดิมที่มันลงมาเนี่ยมันก็ลงมาแถวๆนี้ครับ นะฮะ แต่แล้วก็กลับตีกลับขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าเนี่ยฮะมีการทะลุมาแล้ว แล้วยังไงก็ลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักลงทุนที่ต้องการถือยาวเนี่ยนะครับ ท่านรอไปได้ยาวๆเลยนะครับ รอไปได้ยาวๆ ถ้ายังไม่ได้เข้าแล้วต้องการจะถือยาวนะครับรอไปก่อนนะครับ นะก่อนเงินสดไว้ให้แน่น แต่ถ้าเกิดท่านนักลงทุนที่นะครับเข้าไปตั้งแต่5 บาท นะครับ ท่านก็ หรือตามไปกว่านั้นเนี่ยท่านจะต้องเริ่มคิดแล้วล่ะนะครับ ว่าเอ๊ะ นะฮะ ต้องไปดู ข้อมูลพื้นฐาน นะจริงอ่ะควรจะต้องดูตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ว่ากาล่าเนี่ยครับ มันมีดีอะไรครับมันมีโปรเจกต์มันมีโครงการมันมี อะไรบ้างที่ นะครับทำให้น่าลงทุน ถ้าสมมติว่ามีนะครับแล้ว ท่านคิดว่าเอ้ย โปรเจกต์โครงการหรือว่าอะไรต่างๆที่ทางทีมกาล่าเนี่ยเสนอขึ้นมาเนี่ยนะครับมันน่าที่จะไปต่อ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านว่าท่านจะถือต่อหรือเปล่าหรือว่า ท่านจะ bye bye นะครับอันนี้ผมก็ให้เป็นแนวคิดเป็นคอนเซ็ปต์ในการที่จะ ลงทุนนะครับ นะฮะแต่ส่วนของภาพของคนที่ นะครับ ท่านนักลงทุนที่จะนะครับเล่นภาพสั้นนะครับ เล่นเทรดสั้น ในฝั่งขา buy เนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับ spot สั้น หรือ future buy ระยะสั้นเนี่ยไม่แนะนำนะครับจริงๆก็ดูสิครับ <laughs> จริงๆก็ไม่แนะนำมานานแล้วล่ะดูสิครับ เทรนด์เป็นขาลงนะครับขาลงพอสมควรนะครับ เนี่ยฮะ นะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับถามว่าเล่นได้ไหมท่านก็เล่นได้นะครับท่านก็ต้องไปจับจังหวะใน time frame เล็กๆนะครับแต่ว่าถ้าท่านพลาดเนี่ย โอกาสมันก็ นะเสียหายเยอะเหมือนกันนะครับนะ ในวันนี้ผมจะดูกราฟในฝั่ง thb ไม่ได้นะครับเพราะว่า Trading View เนี่ยเขาข้อมูลเนี่ย มันไม่อัปเดตกับตัว มันมีปัญหานะครับกับตัว bitkub นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลเนี่ยกราฟเนี่ยมันจะมาแค่ในช่วงตี 5เท่านั้นนะครับผมก็จะใช้ดูต่อไม่ได้แต่นะครับก็จะ อาศัยเทียบเคียงกับตัวฝั่งทาง thb เอ้ยทางฝั่ง usdt แล้วกันนะครับ นะฮะ โอเคนะครับในส่วนของ Spot เนี่ยวันนี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับแล้วก็ future ขา buy นะครับจะไม่พูดถึงละกันนะฮะ มันมีโอกาสไหมมันมีนะครับในการที่จะเล่น spot เล่น buy มี นะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับโมเมนตัมใหญ่ก็ยังเป็น ขาลงนะครับ1 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็ยังคงลงนะครับแต่ว่ามันมีการ rebound ขึ้นมาได้นะครับ ทิศทางโมเมนตัมชัดเจนนะครับ นะฮะ มีการ rebound นะครับแต่ว่าภาพรวมยังคง ลงได้ต่อนะครับใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับผม นะยัง <coughs> มีการ rebound อย่างที่บอกนะครับ <coughs> นะ15 นาทีนะครับ โอเคทีนี้ถ้าคนที่จะ เล่น sell นะครับผม นะจะจับจังหวะจุดไหน นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอา Fibo มาก่อน เดี๋ยวผมขอลบ อันเก่าๆนะครับ ที่อันเนี้ย คืออันเนี้ยเป็นทิศทางของ เมื่อวานนะครับที่ผมบอกว่ายังไงเนี่ยมันขึ้นได้ไม่เท่าไหร่มันก็ต้องลงนะครับแล้วมันก็ลงทะลุแนวรับด้วยซ้ำนะครับโอเค นะครับ ใครที่เปิด sell ไว้ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับนะฮะ ท่านก็ยัง run position ต่อไปได้นะครับถ้าท่านเปิด sell ในโซน Fibo ที่ผมวางเอาไว้นะครับ โอเค ใช้ของเดิมเลยละกัน คือณตอนนี้มันเทียบได้แล้วเพราะว่ามันเห็น low ของวันนี้ที่ชัดเจนนะครับก็เลยเอามาเทียบได้ high ของวันก่อน high ของวันก่อน ครับ high ของวันก่อนอยู่นี้นะครับ low ของวันก่อน นี้ โอเค ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้ว คิดว่าความเป็นไปได้เนี่ยที่มันจะเข้าไปในโซน Fibo นะครับแล้วก็สามารถที่จะเปิด sell ได้เนี่ยก็คงจะเป็นไปได้ยากมาก คงจะเป็นไปได้ยากมาก เพราะว่าดูสิครับนะฮะถึงแม้ว่าจะมีการ rebound เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ แต่ <laughs> คิดว่าไม่น่าถึง 0.1 0.163 นะครับถึง 0.167 ไม่น่าถึง นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งแหละนะครับสักพักหนึ่งแหละเพราะว่า เหมือนเป็นการทำไมฮะลงมาแล้วก็ ขึ้นไปพักตัว sideway นะครับเป็น sideway up นะฮะ โซน Fibo ตรงเนี้ย ไม่น่าที่จะใช้ได้ในวันนี้นะครับ ไม่น่าที่จะใช้ได้ในวันนี้ ผมไปเทียบตรงนี้อ่ะโอเคนะครับ ผมให้เป็น trend line แล้วกันนะครับ ก็ จะมีแนวอยู่ว่า ทำไมนะ ถ้าเมื่อไหร่นะครับ มัน break trend line โอ้โหมันใกล้มากเหลือเกิน ใกล้มากเหลือเกิน เมื่อไหร่ที่มัน break trend line ไปได้เนี่ยนะครับ นะฮะ จะเป็นจังหวะ standby เลยนะครับ เตรียมตัวเปิดไม้ sell สีเขียว โอเคสีเขียวนะครับ ขอใหญ่กว่านี้นิดนึง โอเคนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ เขียวเข้มอ่ะ เข้มไปไหม น่าจะเห็นชัดอยู่มั้งครับ ผมมีปัญหากับเรื่องสีมาก โอเคนะฮะ ก็ถ้าเกิดสมมติว่ามันเบรกได้เมื่อไหร่ครับ ก็เป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกได้ว่า มันก็ใกล้แล้วล่ะนะครับณตอนนี้นะฮะ มันก็ใกล้แล้วล่ะ อ่ะมันก็เป็นสัญญาณที่จะบอกว่าทำไมครับ เตรียมตัวเปิด sell ได้เลยนะครับ ลงมานะครับ ยังไม่เปิดนะครับ รอให้มัน ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วจึง เปิด มันมีอยู่2รูปแบบเนี่ยนะครับ แต่ความเป็นไปได้เนี่ยนะครับ ความเป็นไปได้เนี่ย การที่ว่าเบรกแล้วแล้วจะ ลงไปเลยเนี่ย มันก็มีเหมือนกันนะครับ แต่โอกาสน้อยกว่า ให้เป็นสีเหลือง นะครับ ทิศทางในสีขาวเนี่ย นะครับ มันก็จะมีความเป็นไปได้มากกว่า ทิศทางที่มันจะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ไปเปิดตรงไหน เปิดตรงนี้ เปลี่ยนสีหน่อย เอาสีแดง โอเคนะฮะ เบรกออกมาแล้ว นะครับ เปิดเลย เนี่ยครับ ทิศทางสีขาวเนี่ยมันจะมีความเป็นไปได้มากกว่า หรือมันอาจจะแบบว่าลงไปนะครับ นะฮะ แล้วก็ทำไมครับ กลับขึ้นมา test หรืออาจจะมาวนเวียน ขึ้นมาเหนืออยู่เส้นเทรนแนวรับเส้นเทรนตรงนี้นะครับนะฮะอาจจะลงไปอีก แล้วก็มีการ sideway แล้วก็สุดท้ายก็ต้องลงนะครับ เพราะโมเมนตัมกราฟ4ชั่วโมง ชัดคือลงนะครับ นะฮะ day ก็ลงนะครับผม1ชั่วโมงลงไหม1ชั่วโมงมีการ rebound ขึ้นมาครับ4ชั่วโมง นะครับ โทษทีนะฮะ4ชั่วโมงนะครับ ก็ลงครับ ก็ยังมีทิศทางไปทางด้านลงอยู่นะครับ1วันก็เช่นกัน นี่ครับ นะฮะ stop loss ของคนที่เล่นฝั่ง sell นะครับ Stop loss ของคนที่เล่นฝั่ง sell นะครับ นี่ฮะ ขอ อันนี้จะเป็นจุด peak สุดณตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 0.15774 นะครับ ขอเป็นช่วงนี้นะครับ stop loss นะฮะเมื่อกี้ไม่ใช่ stop loss นะครับ stop loss เอาช่วงบริเวณนี้นะฮะหรือจะเอานี่เลยก็ได้นะครับ 0.16111 นะครับ เป็นบริเวณ แนวรับเดิม นะครับ ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นแนวต้านไปแล้ว ครับ แนวรับเดิมที่มันทะลุลงมานะครับ ถ้า ทางฝั่งของ ไม่พูดถึง spot ละ ไม่เอาละนะครับนี่ฮะก็พูดถึงฝั่ง thb และการสำหรับคนที่จะ sell นะครับ เปิดหน้า sell นะครับ future ครับ ก็ประมาณนี้ลักษณะนะครับ โอเคนะครับ หวังว่านะครับแผนในการเทรดในวันนี้นะครับ คงจะเป็นประโยชน์กับท่านนักลงทุนนะครับ ไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดแผนการเทรดอย่างนี้ในทุกวันนะครับ แล้วก็ สิ่งหนึ่งนะครับก็คือว่า ตอนนี้นะฮะผม นะครับมีเป้าอยู่ก็คือ ยอด subscribe นะครับ อยากให้ได้ถึง 1,000 คน แล้วก็จำนวนชั่วโมง อยากให้ถึง 4,000 ชั่วโมงณตอนนี้ผมได้ 900 ชั่วโมงละยอด subscribe ผมมีประมาณ 420 กว่า ครับเรื่องยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยก็ ออกจากงานประจำนะครับ เพื่อที่จะมาทำสิ่งนี้โดยเฉพาะนะครับผมแล้วก็เพื่อจะได้มีเวลา มาดูแล พ่อด้วยนะครับ ดูแลครอบครัวด้วย นะครับ แล้วก็ นั่นแหละ ตรงนี้มันจะต้อง คืออย่างน้อยผมต้องดิ้นให้ได้แหละนะครับณตอนนี้อาจจะดราม่านิดนึงนะฮะอาจจะดราม่านิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ผมก็จะพยายามนะครับ ทำคลิปทำเหรียญต่างๆ วิเคราะห์เหรียญต่างๆ ตามที่ subscriber นะครับ ร้องขอกันเข้ามา ผมก็จะพยายามนะครับ แต่วันหนึ่ง6คลิปเนี่ยก็ ถือว่าเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สัปดาห์ก่อนๆที่ผมทำไปวันหนึ่งคลิปเนี่ยมันเยอะมากๆใช้เวลาทั้งวัน ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็จะเอาเป็นประมาณ4คลิปต่อวันนะครับ ก็จะมีซิลนะครับ IOST Gala นะครับ Alpha ประมาณนี้ แล้วก็เหรียญอื่นๆเนี่ยที่ร้องขอกันเข้ามาเนี่ยนะครับ อย่างพวก MAX อย่างพวก Anchor หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ผมจะพยายามหาช่วงเวลาที่แบบว่า อาจจะหลัง2 ทุ่มไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการไลฟ์นะครับ เป็นการไลฟ์เพื่อ วิเคราะห์นะฮะหรือใครมีคำถามอะไรก็สามารถเข้ามาถามและตรงนั้นแล้วผมก็จะช่วยดูช่วยวิเคราะห์ให้นะครับ ครับถ้าผมไม่มีสิ่งอะไรรบกวนนะฮะ ผมก็โอเค ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ